สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้ามาตกใจเลยครับ สงสัยเมื่อคืนลมแรงเนาะฝนตก ดูสิครับเขาแกะของผมที่เลี้ยงไว้3ตัว หล่นมาเลยครับ กิ่งนี้หักด้วย อันนี้เป็นลุ้นซ้อนนะครับ ลุ้นซ้อนก็อาการไม่ดีสงสัยโดนฝนผมก็ ยุ่งๆอ่ะเนาะไม่ได้มาเก็บเขาเนาะ นี่ก็อีกตนนะครับ อันนี้เมดูซ่าผสมบางหวังเนาะ จะรอดหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอย่างนี้มันต้องถอนครับ อย่างนี้มันต้องถอน แต่ถอนเราจะใช้ดินเนาะ เราจะเอาดินออก ขออภัย จะเอาดินออก โดยการ ใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ นี่นะครับ Atomizer ใช้ตัวนี้ช่วยฉีดนะครับ มันจะสามารถปรับความแรงความค่อยได้นะครับ ก็ต่อจากสายยางปกตินะครับ ไม่ได้ขายของนะครับ แต่หาซื้อได้ตาม น่าจะทั่วไปแหละครับ แต่อันนี้ผมพอดีผมไปที่ห้างโลตัสเนาะ ก็เลยไปซื้อมา เดี๋ยวเรามาลองดูว่าเขาจะใช้ดีแค่ไหนนะครับ ปิ้ง เราก็เปิดน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ปรับที่ตรงนี้นะครับ ปรับความแรงที่หัวนี้ก็เอา นะครับ พุ่งได้ แต่นี้ผมเปิดเบานะครับ ผมไม่ได้ต้องการฉีดแรงเนาะ ดูนะครับ ไปไกลนะครับ ผมก็จะฉีดไปที่ต้นก่อนเลย ค่อยๆถอนรากเขาออกมานะครับ เอาให้น้ำเข้าไปชุ่มก่อนเนาะ จะได้ เปิดให้เขาชุ่มก่อน เพราะเราจะถอดแบบ อันนี้ใจไม่ถึงห้ามดูนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ต้องมาแขวนเขาไว้ก่อน แล้วก็ดูเขาเน่าตรงไหน แล้วเดี๋ยวมาทำแผลเขา นี่เอาให้ชุ่มก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ท่านใดที่ ไม่ทราบเนาะ แต่ถ้ามือเก่าก็ มีอะไรแนะนำผมได้นะครับท่านอาจารย์มือเก่าๆ เรียกบรมอาจารย์ก็ได้นะครับ นี่นะครับพอฉีดแล้วก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะให้รากเขาช้ำน้อยที่สุดนะครับค่อยๆฉีดนะครับ ที่ติดอยู่นี่จะเป็น มะพร้าวสับนะครับ เราก็ยังไม่เอาออกนะครับเพราะออกบางทีอาจจะทำให้รากเขากระทบกระเทือนได้นะครับ แต่โอเคผมดูข้างล่างแล้วยังไม่มีการเน่านะครับน่าจะมีเสียหายแค่ที่ตามกิ่งเขานะครับเนี่ยนะครับ ตามกิ่งเขาสองกิ่งแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะเน่าอ่ะเดี๋ยวผมว่าจะ เอาวางไว้น่าจะโอเคแล้วนะครับ วางไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปลูกใหม่เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเหลืออีก2ต้นนะครับเดี๋ยวผม ถ้าผมฉีดรากล้างดินออกหมดแล้วเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับเพราะว่าวันนี้ ทำไปถ่ายไปครับผมโอเคครับ สักครู่นะครับ นี่ก็เป็น สภาพหลังจากที่ ถอนรากแล้วนะครับแล้วก็เอา สายยางฉีดดินออกเนาะก็จะเหลือตามนี้นะครับ ดูนะครับ รากขาวโบ๊ะครับขาวโบ๊ะ อันนี้ก็ขาวจั๊วครับ นี่ขาวจ้วบจ้วบครับ นี่นะครับแล้วขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวผมจะมา คลิปใบนะครับ โอเคครับ ตามชมกันต่อไปเลย ครับนี่นะครับนี่ก็แต่ง ขลิบใบออกแล้วนะครับก็จะเหลือเป็นกิ่งเขาอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต้องเอาน้ำฉีดอีกทีหนึ่งเนาะค่อยฉีดล้าง แต่กิ่งนี้ยังไง อาจจะต้อง ยอมสละนะครับเพราะเหมือนเดี๋ยวเขาจะลามนะครับ โอเคครับก็เป็นเทคนิคน้อยๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ โอเคลาไปก่อนนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ